มาแล้วครับพี่น้อง เรือพระที่นั่งครับ นี่ครับ โอ้โห แต่วันนี้คนเยอะจริงๆครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ
สุพรรณหงส์น่าจะมา
น้องพี่น้องเบอร์นะครับ
ไม่เก็บไปขาวๆอ่ะ
เยอะจริงๆวันนี้ <laughs> วันนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ โอ้โห
เนี่ยพี่ เอาโต๊ะไปอยู่หลัง
พี่น้องเบอร์นะครับคนเต็มครับ เข้าไปไม่ได้เลยนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นบ้าวฝรั่งครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ วันนี้ก็เต็มที่ท่าเรือท่าช้างครับ ด่านพูนครับ เป็นเรือพระที่นั่งครับพี่น้องมาแล้วครับนะครับ แต่ตอนนี้บอดัสเข้าไปไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ฮะ
เอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
เก่งครับ ไอ้ป้าเอาตัวพี่ตัวป้า
มาแล้วครับ
ตัว50 บาทพี่ นางลงน้อยตีเรียกพี่นะก็เข้าวัด
ก่อนที่จะมีคนมา
พี่น้องเอ้ยวันนี้ถ่ายคลิปไม่ได้เลยครับวันนี้เข้าไปไม่ได้เลยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เต็มครับนี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับ มาล่อส้มขบวนเรือเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็น หนึ่งเดียวของโลกเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ เป็น คนจีนเนาะนี่ครับ ด้านในก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ เนาะ แค่เฮามาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญครับ แบบนี้หาดูได้ยากมากครับนอกจากเมืองไทยนะครับ โอ้โหต่างคนก็ต่างหยิบมือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นครับดอนพูนครับเห็นไกลๆนะครับ พี่น้อง
ดูอะไรกัน
ได้ไหม ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เลยครับพี่น้องนี่ครับด้านนี้กับบ่าวฝรั่งครับ
หมูหันไปแล้วก็ถ่ายรูปกดๆเลย
ด้านนี้กับบ่าวฝรั่งครับ จะเห็นไหมเนาะครับพี่น้องด้านพูนครับ
จะเห็น
โอ้โหไม่เห็นเลยครับ คนเยอะมากครับ ปาด ด้านตรงหน้านะครับพี่น้องนะครับ เป็นขบวนเรือครับแต่ก็เห็นไกลๆเนาะ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ ก็ถ่ายคลิปครับนี่ครับ
พี่ขออันนึงครับ อีกอันนึงค่ะ
โอ้โห เยอะจริงๆ
ไอ้อ้วนมึงอย่ากัดผมกูนะ
ตอนนี้เข้าถ่ายคลิปไม่ได้เลย
โอ้ขนาดโทรศัพท์ยังไม่ถึงเลยโอ้มีไม้ต้องไม้เซลฟี่2 เมตรนะครับ
โอ้โห คนหลายเนาะ คนเต็มเลยวันนี้ <laughs> เข้าไม่ได้เลยครับ แล้วเราจะถ่ายคลิปแบบไหนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เข้าไปไม่ได้ครับนี่ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยักษ์ผ่านไป
เห็นไหม เห็นชัดเลย โชคดี
ย่าพยาพาลี
วันนี้บ่าวนัทต้องขอโทษ FC เด้อเนื่องจากว่าเข้าไปไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เข้าไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีที่เข้าเลยนะครับ โอ้โห ด้านนี้กับฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะ วันนี้ต้องขอโทษ FC นะครับวันนี้เข้าไปไม่ได้ครับวันนี้ Hello Hi hello hello <laughs> เป็นชาวต่างชาติครับ และนี่ก็เป็นสาวฝรั่งครับ ทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับพี่น้อง นะครับและนี่ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ มารอชื่นชมพระบารมีเนาะ ของในหลวงและพระราชินีครับ บ่าวนัทอยากเข้าไปนะครับแต่เข้าไปไม่ได้ครับ สุดงดงามครับพี่น้องนี่ครับ
หายใจไม่ออก เฮ้ย Foto's.
We komen eruit met die dikke vinger ervoor zit.
Oh, we zijn bijna. Ja. Gaan we heen en weer, hè? Ik ga zo horen ze gaan verder over hier.
Over de
Nee.
Mooi zijn mensen allemaal filmpjes en video's aan het maken voor je snel Nederland iedereen.
วันนี้ชาวต่างชาติเยอะจริงๆวันนี้ แต่ตอนนี้บอนัสมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ก็ใช้ไม้เซลฟี่นะครับใช้ไม้กันสั่นเนาะนี่ครับ
Hoe lang heb je gedaan lopen? Hoe lang heb je gedaan lopen?
คนเยอะจริงๆ แต่ตอนถ่ายคลิปนี้ตัวของบอนัสมองไม่เห็นเรือนะครับ
Eigenlijk ook Heineken Zilver.
โอ้โห สุขใจสุขใจครับนี่ครับพี่น้อง ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายคลิปครับ การพูดครับมาแล้วครับเรือพระที่นั่ง อะไรเอ่ยด้านตรงหน้า เรือลำแรกคิดว่าเป็น เรือพระที่นั่ง
นู่นไงอนันตนาคราชมาแล้ว
อนันตนาคราชครับ มาแล้วครับอัญเชิญผ้าพระกฐินเนาะ เห็นไกลๆนะครับพี่น้องด้านพูนครับ โอ้โหสวยงามครับ ด้านตรงกลางก็เป็นพระบุษบกเนาะแล้วก็มีผ้าพระกฐินครับ เรือลำแรกอัญเชิญผ้าพระกฐิน ต่อไปก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ เป็นเรือที่ประทับครับแต่ก็ยังไม่มาเนาะด้านพูนครับ ที่เห็นนี้คือเรือพระที่นั่งนะครับ อัญเชิญผ้าพระกฐินตรงกลางนะครับ
Hey, meneer, ik ga
ก็มีอยู่4ลำนะครับเรือพระที่นั่งนี่ครับ
Spraak gebrekken. Doe die boot eens terug. Is allemaal goed. Gaan we gaan.
อามอดทนนิดนึงอาม
พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปไม่ได้ครับไม่เห็นเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหบอนัสเข้าไปไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ใช้ไม้กันสั่นนะครับ โอ้โหไม่เห็นครับ คนเยอะจริงๆครับพี่น้อยนะครับเป็นบ่าวฝรั่งนะครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งเป็นสาวมวยเป็นนุ่มตีครับนะครับเต็มนะครับ คลิปนี้ <laughs> ก็ต้องขอโทษนะครับ <laughs> ไม่สามารถเข้าไปได้จริงๆครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เต็มครับ
โล่งจริง
มาอีกลำแล้วครับ
อันไหน
นั่นมองไปด้านขวาเนี่ย เลยถึงแล้ว ตรงป้ายหลวง ป้ายน้ำเงินนะ มองตรงไป คณะแพทยศาสตร์
ต่อไปก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เป็นเรือที่ประทับเนาะของในหลวงและพระราชินีครับ มาแล้วครับเห็นไกลๆนะครับ
เกียร์เขาต้องนั่งโอ้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
จะดูอีกป่ะ เลยแล้วเลยแล้ว
เลยแล้วเลยแล้ว
ไม่ได้
Là, il y a tout le monde, mais allez plutôt par là, je pense.
พี่น้องเอ้ยสุขเจอสุขใจร้ายครับ นี่ครับวันนี้ก็ได้มาล่อชื่นชมพระบารมีของในหลวงและพระราชินีเนาะนี่ครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห แต่วันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับ ถ่ายคลิปไม่ได้จริงๆครับคนหลายครับ นี่ครับพี่น้องเต็มครับนี่ครับ ป๊าดนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห
อาบัง
เยอะจริงๆครับด้านนี้ก็เป็นบ้าวพลังครับพี่น้องนี่ครับ
$1 million house or something.
โอ้โห เยอะจริงๆวันนี้ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับพี่น้องกล้องใหญ่มากครับนี่ครับ เป็นบาวฝรั่งครับนี่ครับพี่น้อง ด้านพูนครับเรือสุพรรณหงส์ครับ เห็นไกลๆนะครับพี่น้อง โอเคเนาะคลิปนี้กาต้องขอครับเจอเดอร์ที่เข้ามาครับส้มครับถ้าผู้เลือกซอบเจอซอบใจกาต้องขอฟาไลฟัสแซ่ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับเต็มครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ เยอะจริงๆ หลั่งไหลมารอชื่นชมพระบารมีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย